안녕하세요 มาพบกับพี่ซอนอินอีกครั้งในรายการคานาดา รายการสอนคำศัพท์ภาษาเกาหลีและประโยคง่ายๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันให้น้องๆทุกคนได้ฟัง พูด อ่าน เขียน เรียนภาษาเกาหลีกันอย่างสนุกไปพร้อมๆกันนะคะ และเมื่อเจอกันเราก็จะต้องแยกจากกัน ทีนี้เราจะพูดบอกลาว่ายังไงดี วันนี้พี่ซอนอินจะมาสอนเกี่ยวกับคำบอกลานะคะ เริ่มที่คำแรกกันเลยดีกว่าค่ะ คือคำว่า 안녕히 가세요 คำนี้นะคะ ใช้พูดกับคนที่กำลังจะจากไปค่ะ ส่วนคำที่สองคือคำว่า 안녕히 계세요 ใช้พูดกับคนที่ยังอยู่นั่นเองนะคะ งงใช่ไหมล่ะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยดีกว่าค่ะ อย่างเช่น พี่ซอนอินกำลังทำงานอยู่ แล้วมีเพื่อนกำลังจะกลับบ้าน พี่ซอนอินก็จะบอกกับเพื่อนว่า 안녕히 가세요 นั่นเองค่ะ และกลับกันถ้าเกิดพี่ซอนอินจะกลับบ้านก่อน และจะบอกลากับเพื่อนที่ยังอยู่ที่ทำงาน พี่ซอนอินก็จะบอกว่า 안녕히 계세요 แต่ว่าถ้าต่างคนต่างแยกย้ายจะกลับบ้าน ก็จะต้องพูดว่า 안녕히 가세요 นั่นเองค่ะ ไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ แล้วก็มีอีกคำหนึ่งนะคะ มีความหมายว่ากลับดีๆนะ ไปดีๆนะ ลาก่อน นั่นก็คือคำว่า 잘 가요 นั่นเองค่ะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ 안녕히 가세요 แปลว่า ลาก่อน ใช้พูดกับคนที่ไป 안녕히 계세요 แปลว่า ลาก่อน ใช้พูดกับคนที่อยู่ 잘 가요 แปลว่า ลาก่อน หรือไปดีๆนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ พี่ซอนนินขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ อันยอง